สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ MB News วันนี้พบกับเราสองคน ผมสุรบอลนอนน้อย
และดิฉันสุรหมวยสวยจังค่ะ
ช่วงนี้นะฮะสนับสนุนโดยข้าวสารเสกตากินรี เสกได้เสกดีเสกจากผีกลายเป็นคนครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มีข่าวมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะว่าแต่คุณสุรบอล
ครับ
คุณจะไม่กัดสีอะไรสักหน่อยเหรอ
อ๋อ มันไม่ใช่ green screen ครับ ผนังเขียวครับ ตอนเด็กผมชอบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ครับ มันเขียวๆ มันสวยดี
โอเคเริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่าค่ะคุณสุรบอล
ครับ วันนี้นะฮะเวลา 15 นาฬิกานายกตายใจกับลูกแมวนะครับ หลังมีลูกแมวตัวหนึ่งสีดำปกปุยนะครับ พัดหลงมาที่บ้านและตกเป็นทาสแมวในที่สุดครับ
หมอเป็นทาสแมวเนาะ
ครับก็สุดท้ายเป็นทาสแมวฮะก่อนหน้านี้เป็นทาสเมีย
ข่าวต่อมากันบ้างนะคะเป็นข่าวดังใน TikTok ค่ะเมื่อมีผู้ใช้งานท่านหนึ่งเนี่ยเขาชื่อว่าคุณช็อกโกแลตบอลได้นำคลิปมาทำจนโด่งดัง
โอ้ได้ข่าวว่าเขาหน้าตาดีด้วยครับ
ก็ไม่นะคะ
ไปพูดงี้ใกล้ๆกับเขานะครับ
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวเขาเตะปากเอาครับ
TikToker ท่านนี้นะคะก็ได้นำครอบครัวเนี่ยมาถ่ายคลิปเต้นวันสงกรานต์กันนะคะคุณสุรบอล
ครับผมก็เรียกได้ว่าหลายท่านนะครับก็นำคลิปเขาไป diet
ไม่ใช่ diet ค่ะ ดูเอ็ด
ดูครับผมดู
ตรงนั้นแหละ
ครับหลายคนนะฮะนำคลิปเขาไป duet นะครับเป็นพันคลิปเลยครับผมเป็นคลิปอะไรครับก็ไปชมกันครับ
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
เป็นไงฮะนี่เขาเต้นเขาที่บ้านมาเต้นฮะครอบครัวเรียกว่าครอบครัวนี้หน้าตาดีทั้งบ้าน
อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนาน
คนเสื้อชมพูนี่เขาเต้นแรงนะคะ
เต้นแรงครับแต่เหมือนลงเก้าอี้ไม่ทันนะดู
เฮ้ยใช่เหรอ
ฮะเหมือนเขาไปค้างบนเก้าอี้ครับ
ก็ถือว่าสนุกสนานเฮฮามากนะคะครอบครัวนี้นี่ถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยค่ะคุณสุรบอล
ครับ
อะไรคะเนี่ย
ชุดครึ่งท่อนครับ จบแล้วครับไปเข้าห้องน้ำมา
จบนานแล้วค่ะ
อ๋อคิดว่านานกว่านี้จากคลิป YouTube เมื่อกี้นะครับ
อ๋อไม่ใช่ YouTube TikTok
คลิป TikTok เมื่อกี้นะครับโอ้โหเป็นไงฮะสนุกมาก
ใช่ค่ะอบอุ่นน่ารักพูดไปแล้วก่อนคุณสุรบอลมาเมื่อกี้
ครับผม ก็หลายๆคนนะครับช่วงนี้ก็คือออกจากบ้านไม่ได้เที่ยวอะไรแบบว่าเต็มที่ไม่ได้ก
ใช็
เต็ม่ที่ในบ้านเลยนะครับผมอยากทำอะไรทำเลยนะครับ
พูดถึงข่าวโควิดกันบ้างอันนี้เป็นข่าวต่อไปเลยนะคะเพราะว่าเขามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมรวมตัวกันเรื่องประกันโควิดนี่แหละก็ไปยื่นเรียกร้องคปภ.กับกปว.แต่จนท.บอกว่าปชช.ที่มาคปภ.จะต้องอตสหพจจยด
แล้วสรุปเขาต้องไปแจ้งกับใครครับ
มล
ไม่รู้
จ
จ้ะ <laughs> บางอย่างไม่ต้องย่อก็ได้นะครับ อ่ะโอเค
ข่าวทั่วไปไปแล้วต่อไปเป็นข่าวไอทีบ้างดีกว่า
ได้ครับผม
อันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นข่าวเกี่ยวกับ AMD ค่ะหลังจากที่เขามีงานเปิดตัว AMD X IT City Exclusive Store ไปไม่นานเนี่ยเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวสุดเข้มนะที่ได้รับของรางวัลกันทุกคนเลย
ครับ ครับ ก็เป็นอย่างที่คิดครับที่เราล็อกเอาไว้
ไม่ได้ล็อกค่ะ
อ๋
สุ่ม
อไม่ได้ล็อกนะครับถ้าล็อกก็น่าจะเสร็จพวกเราไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ไปดูเลยครับแต่ละคนเป็นไงบ้างครับ โอ้โห
นี่เลยคนแรก
คนแรก ยิ้มแป้นเลยนะครับ
ใช่เขาชูนิ้วโป้งขึ้นมาด้วยเขาบอกว่าคงบอกว่าเยี่ยมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ไม่เขาบอกอยากได้6อันนะครับ
เฮ้อใช่เหรอ
ได้งั้นก็ต้องรอร่วมสนุกกับพวกเราอีกคนที่2แม่คนนี้สายเขียวนะครับเนี่ย
รักธรรมชาติใช่ไหม
รักธรรมชาติวางกันใต้ต้นไม้เชียวอ่ะโอ้โหคนนี้นะครับคุมโทนเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่เก้าอี้นะฮะพรมแล้วก็เตียงและที่สำคัญฮะลงทุนด้วย ย้อมผมสีดำแน่
ให้มันเหมือนกันไง
ให้มันเหมือนกันครับผม คนสุดท้ายโอ้โหนี่รางวัลใหญ่เลยนะคนนี้
เก้าอี้เกมมิ่งนะ
แม่ ก็ดีใจกันไป
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับทั้งหมด4คนนะครับผม
ใช่ค่ะ
เสียดายนะครับผมว่าน่าจะใส่ชื่อผมลงไปบ้างจะได้มีสิทธิ์กับเขา สำหรับผู้ชมนะครับที่สนใจสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์การ์ดจอโน้ตบุ๊กหรือว่าพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับก็สามารถช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับที่ AMD Shop นะครับที่ห้างเมกะบางนาชั้นที่ 2 ได้ทุกวันและที่สำคัญนะครับมี Ryzen 6000 ซีรีส์ที่นี่ด้วย
ใช่ แล้วถ้าหากว่าใครที่มาซื้อสินค้าที่นี่เนี่ยเขามีสิทธิพิเศษแนะนำเยอะเลยก็คือถ้าหากมาซื้อที่ร้านนี้ได้ค่าจัดส่งฟรี
โอ้ อ้าว
ตรวจเช็คสภาพคอมพิวเตอร์ตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ยังมีประกันสินค้าเพิ่มอีก 6 เดือนด้วย เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะ ส่วนพนักงานนี่เขาก็ได้รับการการันตีมาจากทาง AMD แล้วก็ให้คำปรึกษาได้แน่นอน
ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับมีที่ Line นะครับ Account @AMDElite นะครับผมคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ Facebook Fanpage นะ AMD Red Team Thailand และ AMD Notebook Thailand ค่ะ
ครับผมและนี่คือข่าวสารทั้งหมดจาก MB News นะครับข้างหน้าติดตามข่าวสารพวกเรานะครับได้เลยลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ ก่อนลา มีคำคมอะไรสักเล็กน้อยฝากคุณผู้ชมไหมคะ
มีดครับผมคมไหมฮะ อ๋อจะเป็นคำพวกคำคล้องคำจอง
ใช่ใช่แบบคำสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับคอมไหม
ก็ได้คมก็ได้
รูปภาพต้องเก็บในฮาร์ดดิสก์แต่ถ้ารูปเธอผมเก็บในดิสก์ฮาร์ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ